สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่ใบจะทำ ไอ้นี่ไข่ดาวทรงเครื่องนะคะ หั่นไอ้นี่เสร็จแล้ว นี่มีหัวหอมนะคะ แล้วก็มีแครอท แตงกวา จริงๆแล้วมันจะต้องมีไอ้เนี่ย จะต้องมี มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งด้วยนะ แต่ว่า มันฝรั่งไม่ได้ซื้อมา ก็เลย ไม่ได้ใส่นะก็ใส่แค่นี้นะ ใส่มะเขือเทศแตงกวา มะเขือเทศก็ต้องเอาเม็ดมันออกนะคะ แตงกวาก็เอาเม็ดออกนะคะ เพราะว่าเราแค่ทำสีสันของมันเฉยๆ วันนี้ ไม่ออกเขาสั่งไอ้นี่เขาสั่ง อะไรนะเขาสั่ง เขาเรียกว่าอะไร ไข่ดาวทรงเครื่อง เขาบอกทำให้100 100ก็8 ฟองนะเพราะฟองหนึ่งขาย15 บาทเลย ฟองหนึ่ง15 บาท ถ้าทำทรงเครื่อง15 บาทนะคะทุกคนเราจะต้องเอาเม็ดมันออก ไม่กลัวว่ามันจะไม่ขาด นะคะทุกคนเราได้เวลาผัดแล้ว เราได้เวลาผัดแล้ว ได้เวลาผัดแล้วนะคะ เรามาผัดเครื่องเดียว เรามาผัดเครื่อง ผัดเครื่องก่อนนะ ผัดเครื่องก่อน ทำหมู ทำน้ำไอ้นี่ค่ะ ทำน้ำราดนะ ผัด ทำน้ำราด น้ำราดนะคะ ทำน้ำราดก่อนนะคะ แล้วก็จะใส่หัวหอมลงไป ใส่หัวหอมลงไป หอมใหญ่นะคะ ใส่หอมใหญ่ลงไปก่อนนะคะ ใส่หมูสับลงไปนะคะ แล้วก็จะปรุงรสนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรส ปรุงรสนะคะ มันซีอิ๊วขาว แม่เราใช้ซีอิ๊วขาวนะคะ กระเด็น แล้วเราก็จะใช้น้ำตาลนะ น้ำตาล 5 ช้อน 5 ช้อนนี่นะ เพราะว่ามันต้องมีเปรี้ยวหวานนะ มันต้องมีเปรี้ยวหวานนะทุกคน นี่หมูสับเยอะนะเนี่ย หมูสับเยอะนะเนี่ย ใช้ผงปรุงรสนิดนึง หาผงปรุงรสไม่เจอนะ ผงปรุงรส 1 ช้อนนะ แล้วเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ให้ไฟเบานิดนึงนะคะ มะเขือเทศจะไหม้เอานะคะ โอเค ใส่น้ำมะเขือเทศลงไป น้ำมะเขือเทศน้อยอะ มะเขือเทศน้ำน้อยมาก มะเขือเทศน้ำน้อยมาก น้ำมะเขือเทศนิดน้อยไปหน่อย ปิดไฟเบาก่อนนะคะ เดี๋ยวมันไหม้ <laughs> เดี๋ยวมะเขือเทศไหม้ ขอล้างเอาน้ำมะเขือเทศก่อน รู้สึกน้ำมะเขือเทศมันน้อยไปนะ โอเค โอเคจ้า ก็เปิดไฟเลยนะคะ เปิดไฟอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเหลือให้มีน้ำนิดนึงนะคะ น้ำไฟแรงไป ใส่แครอทลงไป ใส่แครอทลงไป ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่แตงกวาลงไป โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะคะ สำหรับ ไข่ดาวทรงเครื่องนะคะ ของเรา ออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไข่ดาวทรงเครื่องอะนะคะ ไข่ดาวทรงเครื่องของแม่ใบออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่ใส่กล่องเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ตอนราดลืมเอาให้ดู <laughs> นะคะ นี่คือไข่ดาวทรงเครื่องของแม่ใบคือสำเร็จแล้วนะคะ สำเร็จแล้วเดี๋ยวฮะ แล้วก็จะใส่กล่องไปเรียบร้อยนะคะ นี่ใส่ห่อไปเรียบร้อยแล้ว 100 บาท สี่กล่องนะคะ แถมให้สองลูก แถมให้สองลูกนะคะ เพราะเอาไปจังหันเนาะ เพื่อนเอาไปจังหันนะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปก็จะผัด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ต่อ